ยินดีต้อนรับสู่บ้านไมตี้ครับเพื่อนๆ มื้อนี้ไมตี้พามาชมสวนดอกไม้งาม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  งามอีหลีพี่น้อง อย่างกับสวนหย่อมเลยครับ ดอกไม้หลากสีครับเพื่อนๆ มีแต่ดอกสวยๆงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวตัวยังนี่ มีตุ๊กตาด้วยนะครับ มีรถรางตุ๊กตาครับ ประดับประดับสวนดอกไม้ครับเพื่อนๆ ยังกะไรออนคิง สิงโตน้อยครับ ดอกดาวเรือง งามๆพี่น้องเอ้ย เก็บดอกไม้สวยๆมาฝากครับ กับบรรยากาศครับ ช่วงนี้5 โมงนิดๆ ไฟเริ่มเฉิดฉายแล้วนะครับ กับภาพบรรยากาศมาเดินสวน เฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาครับเพื่อนๆ เขาจัดงานครับ กันเลยเขามาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เห็นดอกไม้สวยแล้วชื่นใจครับเพื่อนๆ แบบธรรมชาติธรรมชาติ พนักงานก็ ตกแต่งรดน้ำต้นไม้ครับ ต้นมงต้นไม้ก็พัน ประดับประดาด้วยสายไฟนะครับเพื่อนๆ จะได้เฉิดฉายเวลายามค่ำคืน อ้าวเผ่าไหนละเนี่ย มีกระเลียงข้อยาวด้วยเด้อ มีซุ่มอย่างนั้นนี่พี่น้องเอ้ยทานตะวันสวยๆครับ มีตุ๊กตาด้วย ทานตะวันปลูกเป็นแปลงนะครับเพื่อนๆงามๆ นี่มีดอกไม้ สวยๆดอกไม้บ้านเฮาครับเพื่อนๆ สวยๆงามๆเด้อ เข้ากับบรรยากาศครับดอกไม้งามเมืองเหนือครับเพื่อนๆเมืองเชียงใหม่เจ้า ภาพบรรยากาศนะครับ เดินเลาะเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ต้นอะหยังเนี่ย งามแท้ มาครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศนะครับ มาเดินงานนำกันครับเพื่อนๆ ใกล้จะปีใหม่แล้วเด้อ สงสัยปีใหม่จะหนาวใส่ปีใหม่บ่ ดอกไม้บานสะพรั่งเลยครับ คิดฮอดผู้อยู่ไกลบ่ บรรยากาศช่วงกลางวันนะครับเพื่อนๆ แต่ช่วงกลางคืน ประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับ จะสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ซุ้มดอกประดับประดาด้วยแสงไฟครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นกำแพง ต้องมองกลางวันครับ โอ้ ต้องมองกลางคืนครับเพื่อนๆ โอ้ย มีผึ้งด้วยนะครับ ผึ้งมาตอมกินเกสรเด้อ ผึ้งมีคู่นะครับ สองตัวครับ บินช่วยกันเก็บ ดอกไม้งามๆ อันนี้ก็มีผึ้งนะจ๊ะ นี่ หากินเกสรดอกไม้ครับ เอาไปทำรังครับเพื่อนๆ ดอกไม้ก็งามงาม บ้านเฮาก็เอิ้นต้นอิหยังอันเนี้ย ช่วงนี้ดอกไม้บานครับเพื่อนๆ ผึ้งเยอะแยะเลย มาเก็บน้ำเกสรนะครับ เอาไปทำรังนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ไมตรีแหน่เด้อครับเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม เป็นกำลังใจให้กัน คิดฮอดเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคน ไมตรีบ่ค่อยปังครับ แต่ใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยัง ค่อยๆ เดินไป สักวันหนึ่ง โชคชะตาบ่แน่นอนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละ โม้หลาย ขอบพระคุณที่รับชม เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน สวัสดีครับ